สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวยนันทนิยากิจจันทึก จะพาท่านผู้ชมไปพบกับนิทรรศการเรียนดีมีความสุขกับครูยุคใหม่ ของนักศึกษาชั้นปีที่ 4 สาขาการศึกษาปฐมวัย วันนี้ทุกคนพร้อมหรือยังคะ ที่จะไปพบกับห้องเรียน Happy Seed Class ของพวกเรา ถ้าพร้อมแล้ว let's go!
สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี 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 วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีค่ะ
โอ้เมื่อสักครู่เป็นการเปิดนิทรรศการห้องเรียน Happy Seed Class ของพวกเรา นักศึกษาสาขาการศึกษาปฐมวัย เอ๊ะแล้วเพื่อนๆสงสัยกันไหมคะว่า สื่อเยอะขนาดนี้พวกเราจัดการเรียนการสอนแบบไหนกัน สื่อก็มี เกมก็มา เพลงก็เพราะเพราะ แล้วทุกคนอยากรู้หรือยังคะว่าเราจัดการเรียนการสอนแบบไหน ไปดูกันเลย
ค่ะ งั้นต่อจากนี้พวกเราก็จะขอพาเพื่อนๆทุกคนไปชมบรรยากาศการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนของชาวปฐมวัยของพวกเราทุกคน ขอเชิญชมได้เลยค่ะ
6 กิจกรรมหลักของเด็กปฐมวัย เป็นแนวทางในการพัฒนาเด็กให้เติบโตทางด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา แต่ละด้านกิจกรรมมีประโยชน์ที่ส่งเสริมการพัฒนาในด้านต่างๆ ดังนี้ 1. กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ การเคลื่อนไหวของร่างกายตามจังหวะเสียงเพลง เช่น การเต้น ร้องเพลง และการทำท่าทางตามจังหวะ ประโยชน์ พัฒนากล้ามเนื้อมัดใหญ่ การทรงตัว ความคล่องแคล่วว่องไว และประสาทสัมผัส 2. กิจกรรมเสริมประสบการณ์ การเรียนรู้ผ่านการฟัง การดู และการลงมือทำ เช่น การทดลอง การสังเกตธรรมชาติ และการทำงานเป็นกลุ่ม ประโยชน์ ส่งเสริมการคิดอย่างมีเหตุผล การแก้ปัญหา และการเรียนรู้จากประสบการณ์จริง
3. กิจกรรมสร้างสรรค์ การใช้ศิลปะงานฝีมือ หรือการสร้างประดิษฐ์ เพื่อให้เด็กได้แสดงออกถึงความคิดสร้างสรรค์ ประโยชน์ พัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็ก ส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ และการแสดงออกของอารมณ์ 4. กิจกรรมเล่นตามมุม การเล่นตามมุมกิจกรรมต่างๆ เช่น มุมบ้าน มุมร้านค้า มุมบล็อกสร้างเมือง ประโยชน์ ส่งเสริมจินตนาการ พัฒนาการการแก้ปัญหา และทักษะทางสังคมผ่านการเล่นบทบาทสมมุติ
5. กิจกรรมกลางแจ้ง การเล่นหรือกิจกรรมที่จัดนอกห้องเรียน เช่น การวิ่ง กระโดด หรือการเล่นเกมกลางแจ้ง ประโยชน์ พัฒนาสมรรถภาพทางร่างกาย การทำงานเป็นทีม และการเรียนรู้จากธรรมชาติ 6. กิจกรรมเกมการศึกษา เกมที่ช่วยส่งเสริมทักษะการเรียนรู้ เช่น เกมการฝึกทักษะคณิตศาสตร์ ภาษา หรือเกมฝึกความจำ ประโยชน์ เสริมสร้างทักษะการคิด การแก้ปัญหา และการทำงานเป็นระบบ กิจกรรมเหล่านี้ช่วยให้เด็กพัฒนาอย่างรอบด้านในทุกมิติผ่านการเล่นและการทำกิจกรรมที่สนุกสนาน
เมื่อสักครู่เพื่อนๆก็ได้เห็นกันไปแล้วใช่ไหมคะว่าสื่อมีความจำเป็นต่อการเรียนการสอนเป็นสิ่งที่สำคัญของสาขาการศึกษาปฐมวัยวันนี้พวกเรามีทั้งสื่อที่เป็นเกมการศึกษาและสื่อที่เป็นกิจกรรมเสริมประสบการณ์จะมาแนะนำให้เพื่อนๆได้ทำความรู้จักกันค่ะ หน่วยกลางวันกลางคืนหน่วยวันแม่ปริศนาคำทาย หน่วยฤดูกาลในเมืองไทยและก็หน่วยข้าวค่ะ
ต่อมานะคะก็จะเป็นหน่วยฤดูฝน หน่วยหนูทำได้นะคะเด็กๆก็จะได้เป็นหน่วยสถานที่สำคัญในชุมชน หน่วยการคมนาคม หน่วยวันอาสาฬหบูชา หน่วยวันเข้าพรรษา แล้วก็นี่ก็จะเป็นป้ายนิเทศของหน่วยอาชีพในฝันค่ะ ต่อไปนะคะเราจะไปดูเกมการศึกษากันบ้างนะคะ
ค่ะ ต่อไปจะเป็นเกมการศึกษานะคะ มีชื่อเกมว่าจับคู่ภาพกับสัญลักษณ์นะคะ ต่อไปเป็นเกมจับคู่ภาพเหมือนนะคะ และเกมที่สามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้ก็คือ เกมการทดลองเกี่ยวกับการผูกเชือกรองเท้าค่ะ ค่ะ จะสังเกตได้ว่านะคะ สื่อส่วนใหญ่ของพวกเรา จะเป็นรูปภาพหรือเป็นสื่อจริงเกือบทั้งหมดนะคะ นั่นก็เพราะว่าการศึกษาปฐมวัยของเรานะคะ จะเน้นให้เด็กๆนะคะได้เรียนรู้เกี่ยวกับประสบการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันได้ค่ะ การได้เห็นและการได้ลองทำสิ่งต่างๆด้วยตนเองนะคะ จะทำให้เด็กเกิดการเรียนรู้ได้มากขึ้นค่ะ แต่ว่าการจัดการเรียนรู้ของเรานะคะ ไม่ได้มีแค่2กิจกรรมนี้ แต่จะมีอีก4กิจกรรมที่พวกเราจะได้ดูกันก็คือ กิจกรรมกลางแจ้งค่ะ กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์และสุดท้ายกิจกรรมเสรีเล่นตามมือค่ะ
ฉันและเธอ เจอกันแทบทุกวันเที่ยวเมื่อเจอกันเรารักกันเพื่อสมานไมตรียิ้มให้กันทีไรสุขหรือไทยเปรมปรีที่พูดจาพาทีสวัสดีลาก่อน ขอบคุณค่ะ